อะไรวะ ผมก็ยาวโอ้ย ตื่นมาก็ค่ำแล้ว เพิ่งได้ตัดผม มือนี่ไปตัดผมซะบ่นางร่องวะ ตัดผมนางรองซะบ่วะมือนี่วะ ไปหาตัดผมตัดเผาอยู่นางร่องซะบ่วะ หาตัดผม ผมยาวเลย อยู่โรงแรมครับรอรอรถอยู่ ถ่ารถอยู่ ถ่ายคนไปเช็คเอาเช็คเอออยู่ ล่ำสิ่งบ่มีงานหน่อยเพิ่นก็สิไปทำใช่มัน มันหลายๆอย่างด้วยประองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยเขาก็น่าจะไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเท่าไหร่แต่ว่า เรื่องครอบครัวเรื่องอะไรมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน นะครับ ซึ่ง มันก็มีเหตุผลของเขาแหละเออเขาก็มีเหตุผลของเขาแหละพี่น้อง ซึ่งบอกกับเขาคุยกันรู้เรื่องแล้ว นะครับ ไม่จำเป็นต้องฉายซ้ำหลายรอบแต่ว่าเราจะพูดทีเดียวนะพี่น้อง ตอนนี้บ้านเนี่ยบอกอย่างเพราะว่า เพื่อนกันยังอยากเพื่อนอยู่สินะ แกก็มาทำงานเบื้องหลังเหมือนเดิมเพราะว่าแกไม่ได้เป็นนักร้องตั้งแต่แรกอีกอย่าง นั่งกับสิบานั่งอายุหลายพร้อมแล้วล่ะที่คุยกับเบื้องนะ <coughs> อายุเยอะแล้วก็อยากไปอยู่กับครอบครัว อยู่กับลูกเต้าเล่าหลาน พี่น้องญาติพี่น้อง พ่อแม่เพื่อนนั่นล่ะ ลูกเต้าบ่มีดอกแต่ว่าก็สิอยู่น้ำยางน้ำยางไปน้ำพ่อน้ำแม่ไปซอยธุรกิจธุรการอยู่ข้างบ้านไปเออมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้มัน คือการเป็นนักร้องเนาะนักร้องค่ายเรามันก็เยอะด้วยแหละ อืม แล้วก็สิว่าเราอายุหลายน้ำมาล่ะ ทางเดินใครเลือกใครมันตัว ถึงแกไม่ได้เป็นนักร้องแต่แกก็กับแกก็ยังวนเวียนอยู่กับเราเหมือนเดิมเพราะว่าแกก็เป็นหนึ่งในทีมงานโตเกียวมิวสิกหนึ่งในบุคคลที่แบบร่วมบุกเบิกกับบอสตั้งแต่แรกเออทำงานช่วยบอสตั้งแต่แรกก็ถือว่าเป็นคนแรกๆที่ร่วม ร่วมงานด้วยกันอยู่นะเป็นคนแรกๆที่ที่ร่วมงานด้วยกันอยู่ซึ่งผมมองว่า เป็นเรื่องปกตินะครับที่ที่แกจะกลับไปทำงานกับครอบครัวหรือไปช่วยครอบครัว ธุรกิจของครอบครัวอะไรเงี้ยอืม ผมมองว่าเป็นเรื่องปกติ <coughs> มากๆ ตอนนี้อยู่นางรองแล้วครับตอนนี้อยู่อำเภอนางรองแล้วเรียบร้อยแล้ว มาหอดเมื่อคืนนี่มานอน เปิดรีสอร์ทเอ้ยเปิดโรงแรมนอนพี่น้อง hotel อยู่นอกอำเภอใช่ไหม เปิดตัวนะ hotel อยู่นอกอำเภอ มันเดี๋ยวจะไปหากินข้าวกินน้ำตัวบ้านนี่
หาหมูนางรองพร้อมหรือยังคะ ร้อยขามาเลยค่ะ
เมื่อยเพียบอสัน ธรรมดาแหละพี่น้องทำงานเนาะ ถ้าเพียก็คือกลับบ้าน ขันเพียกับเมื่อยกับกลับอยู่บ้านอยู่ซองเท่านั้นตัว ที่เพื่อนมาก็บังคับได้เฮ็ดงานกัน อืมเฮ็ดก็ได้ได้เฮ็ดก็ได้เงินไปก็บ่ได้ เพียอยู่ก็แต่ว่าก็อดเอาสู้เอา แต่บ่เพียมันก็บ่ได้เงินนอนอยู่จอยจังได๋พี่น้อง ขันสบายก็นอนอยู่เฮียนแล้วตีลังกาไปสบาย เอฟ ซี ตลอดไปขอบคุณครับ โอ้ยผมยาวกันแล้วจะจับมาจับหลังพี่น้อง ลีดทรงมันบอกชินไม่เคยไว้ผมยาวขนาดนี้นะ เป็นครั้งแรกที่ ที่แบบ ไว้ผมยาวขนาดนี้ปกติเป็นคนชอบตัดผมสั้นตลอด ปกติเป็นคนมาตัดผมสั้นตลอดเวลาพี่น้อง ทีเนี้ยพอเรามาตัดผมไว้ผมยาวมันก็อาจจะไม่คุ้นชินเท่าไหร่แต่ว่าก็ เริ่มปรับตัว ผมยาวแล้วมาเกาหลี ฝากพิจารณาด้วยนะครับเพลงของมั่นเป็นของขวัญอยากได้ฟังอยากให้ฟังบนเวที ได้นะครับแต่ว่าบางทีเพลงมันช้า เพลงช้ามันร้องได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าเพลงช้าช่วงนี้ก็จะมีเพลงดังๆถ้าเพลงเพลงไม่ดังเราก็อย่าเอามาร้องเท่าไหร่กลัว เอฟ ซี ว่าอีก เพลงเก่ากับว่าเก่าอีกล่ะ อยากเห็นตัวจริงอันนี้อะไรสัก
มื้อนั้นมันอยู่หม้องนี้ล่ะ
เอ้าพี่น้อง สรุปแล้วน้องเหวินเพิ่นจะ เซาเป็นนักร้องบ่จ้า สาวบึงกาฬก็ตกข่าวอีกเดะนี่ สาวบึงกาฬก็บ่รู้คือกัน สาวบึงกาฬก็ เพิ่งรู้นี่ล่ะ เพิ่งรู้จากผู้ใหญ่บ้านที่เพิ่นไลฟ์ขึ้นมาชี้แจงนี่ล่ะ เพิ่นบ่ได้ชี้แจงดอกมี เอฟ ซี อั่น โซกันอยู่ในไลฟ์เพิ่น เพิ่นเลยได้เว้าจ้า เพิ่นจะมีอั่นออกมาแถลงมาเว้าเทื่อเดียวอยู่เพิ่นว่า แต่ว่าตัวเพิ่นกับน้องเหวินน่ะ คุยกันเรียบร้อยแล้วว่าซั้นว่า สาวบึงกาฬก็เพิ่งรู้คือกันเดะนี่จ้ะ สาวบึงกาฬก็ลืมสังเกตไปคือกันว่าอั่น แต่ละเวทีนั้นบ่มีน้องเหวินบ่ แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นคือสังเกตดีแท้ เพิ่นคือได้มาถามอยู่ในไลฟ์ซั้นดอก สรุปแล้วน้องเหวินก็สิเซาเป็นนักร้อง แต่ว่าอยู่ทีมเบื้องหลังคือเก่าแม่นบ่จ้ะ ผู้ใดรู้บอกสาวบึงกาฬแหน่เด้อจ้ะ อยู่ในเม้นต์เม้นต์มาบอกแหน่ เม้นต์มาบอกสาวบึงกาฬแหน่ เพราะว่าสาวบึงกาฬก็ติดตามมาตั้งแต่น้องเหวินอยู่ อั่น กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งแต่อยู่ อั่น อั่น วงเก่าเนาะ เพิ่นก็ติดตามมาช่วยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาตลอด เป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถแม่นน้องเหวินนี่ล่ะ สิอยู่ร้องเพลงหรือบ่ร้องเพลงก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะน้องเหวินเนาะ คนมีความสามารถเฮ็ดได้หลายตำแหน่งคือว่าหั้นล่ะ เอาตามที่เจ้าของสะดวกตามที่ครอบครัวสบายใจเนาะน้องเหวิน จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อ สู้สู้ สู้สู้ทั้งสองทาง เบิดซุคนนั่นล่ะ <laughs>